5 ตุลาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 122 ขอต้อนรับ FC บรรดาชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายเนาะ เข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อและขายเหรียญ ก็ เป็นกำลังใจให้กับ FC ผู้ติดตามของช่องปอปาทุกคู่ทุกคนเลยนะที่ใครกำลังประสบปัญหาทางด้านน้ำท่วมนะฮะเนาะปอปาฝากส่งกำลังใจไปจากตรงนี้เลยนะเพราะว่าก็มี FC หลายคนหลายท่านก็ฝากถามถ่ายข่าวทางปอปาว่าเป็นยังไงบ้างน้ำท่วมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็ขอให้ปอปาปลอดภัยปอปาก็เช่นกันฮะกับน้องๆทีมงานขอให้ทุกคนทุกท่านปลอดภัยพ้นจากภัย อุทกภัยน้ำท่วมอย่างเร็ววันเลยเนาะโอเคนะเนาะก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะอ่ะเป็นไงฮะสำหรับวันนี้เหรียญที่ ปอปานำมาแบ่งปันก็มีประมาณนี้นะฮะมีประมาณนี้ มีเหรียญเด็ดบ้างไม่เด็ดบ้างราคาตามสภาพผิวของเหรียญบ้างอะไรบ้างก็ ถ้างงก็จบจากคลิปก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอาเนาะเดี๋ยวทางนั้นเขาจะแม่นยำอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะเอาอะไรกันดีเอ่ยด้ามเริ่มแรกอ่ะเริ่มแรกเนี่ยเป็นเหรียญผ่านการใช้งานฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญผ่านการใช้งานฮะ1 บาทที่ระลึก16 วาระ สภาพผ่านการใช้งาน16 วาระนั่นคือเต็มของเขาท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปปานำมาเพียง15 วาระเท่านั้นเองขาดวาระย่อยๆฮะอ่ะสภาพเหรียญก็ประมาณนี้วาระเด็ดๆมีครบฮะปปานานหลายวันแล้วปปาไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับ1 บาท ที่ระลึกเนาะก็ประมาณนั้นหลายวันหรือว่าหลายเวลาเอ่ย <laughs> อ่ะสภาพผ่านการใช้งานนะใครอยากได้มีอยู่15 วาระขาดเหรียญย่อยๆอยู่1 วาระราคา10 บาทตนเองอ่ะ วันนี้ปปาปล่อยให้ฮะเนาะปปาปล่อยให้ชุดหนึ่ง600 บาทเอาไปเลยฮะปกติจะ600 700 650 700ถ้าเต็มพิกัดก็900ใช่ไหมอ้าวใครอยากได้ฮะปปาให้ไปเลย600ขาดเพียงวาระย่อยราคา10 บาทที่ปปาขายออกเท่านั้นเองสภาพผ่านการใช้งานอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ย จากนี้เลยเนาะจากนี้เลยอ่ะแถวบนเนี่ยสภาพเหรียญก็ประมาณป่านนี้ดูสภาพผิวเหรียญให้ชัดเจนก่อนนะท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่าออกจากเราแล้วนั้นปอปาไม่มั่นใจว่าจะมีเหรียญ อาจจะต้องรับผิดชอบอะไรไปมากกว่านั้นไหมเนาะอยากจะให้ดูเหรียญให้เรียบร้อยก่อนนะท่านผู้ชมเนาะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าบางครั้งเหรียญออกจากเราไปแล้วก็หมดความรับผิดชอบนิดนึงประมาณนั้นนะฮะเท่าที่ เราจะคุยกันได้ประมาณนั้นก็ดีกว่าดูเหรียญให้เข้าใจดูเหรียญให้ขึ้นตาก่อนเนาะโอเคนะ15 วาระ สำหรับ1บาทที่ลึกขาดไป1วาระวาระย่อยฮะวันนี้ปอปาขอ600บาทเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรือใครที่ชอบเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่ลึกเช่นเดียวกันเอาใครอยากได้ฮะ เหรียญหนึ่งก็12บาทแถวล่างนะท่านผู้ชมแถวบนนั้นเป็นเหรียญผ่านการใช้งาน15วาระอันนี้เป็นเหรียญคละวาระฮะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอันนี้สภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะฮะบางเหรียญก็น่าจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็เป็นเหรียญเก่าเก็บสภาพผิวเขาจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะบางเหรียญถูกเก็บมาดีก็ผิวเขาก็ยังน้ำลุ้งน้ำทองจับอยู่แต่ถ้าเกิดเก็บไม่ดีเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานก็จริงเนาะ เหรียญเขาก็อาจจะมีมองๆบ้างน้ำลุงน้ำทองก็อาจจะจากไปบ้างประมาณนั้นแต่ดูเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็ดูง่ายท่านผู้ชมนะสำหรับปอปาอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคนก็คงเหมือนปอปาแหละดูง่ายสังเกตดูเอานะฮะเอาง่ายว่าแถวนี้ทั้งแถวไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ12บาทนะฮะ เหรียญละ12บาท โอเคนะฮะสำหรับเหรียญ1บาทที่ลึกต่อมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่ยังย้ำเสมอ FC ขอติดมาฮะขอติดมาเรื่อยๆปอปาก็ยังรับมาขายให้เรื่อยๆฮะ <laughs> ปอปานั้นเท่ากับว่ารับเหรียญตรงเนี้ยเหรียญ1บาทปีพศ2520เนี่ยปอปาก็ จากนี้ไปคงใช้พูดเต็มปากเต็มคำว่า ขอติดมาปอปาก็จะเอามาขายให้ฮะต่อไปน่าจะ ขายแทบจะเสมอตัวนะท่านผู้ชมเนาะประมาณนั้นนะเพราะว่าเขาผลิตมาหลายร้อยล้านเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมไงท่านผู้ชมนะ จะไม่รับมาเอ่ยก็ส่งเหรียญอื่นมาช่วยปอปาปอปาก็จะรับมาขายให้เนาะอาจจะได้สักบาทหนึ่งหรือว่า50สตางค์เดี๋ยวค่อยว่ากันท่านผู้ชมนะต่อไปปอปาจะช่วยรับจบไหมฮะปอปาขายออกเหรียญละ4บาทฮะ นะเหรียญละ4บาทใครอยากได้สภาพผ่านการใช้งานเหรียญ1บาทปีพศ2520ฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ต่อมาฮะอ่ะนี่ก็ผ่านการใช้งานฮะสภาพแบบนี้เลยเนาะเนี่ยเวลารับปอปารับมาก็รับราคาที่เต็มๆกันท่านผู้ชมนะแต่ปอปาก็ต้องมาคัดแยกออกที่จริงนะ ถ้าใครพอรับได้เอาไปขัดไปล้างเอาเนาะก็ไปทำความสะอาดมีวิธีก็ลองดูนะฮะอ่ะปอปาขายทิ้งขายให้ไปเลยนะฮะสำหรับเหรียญ2บาทที่ลึกสภาพนี้ แบบนี้ปอปารับมาปอปาไม่ได้ตัดเงินนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ปอปาก็รับเต็มแต่วันนี้ปอปาขอเหรียญละ6บาทฮะปกติก็จะขายถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็12บาท15บาทอะไรประมาณนั้นอ่ะปอปาขอเหรียญละ6บาทสภาพเนี้ยมีกันไม่กี่เหรียญที่จริงท่านผู้ชมมาเอาไปล้างเขาก็ดีขึ้นมานะฮะแต่ว่าถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะนะประมาณนี้เนาะ โอเคนะเหรียญละ6บาทอ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะจำได้ไหมเริ่มแรกที่ปอปาแจ้งเกิดมาชัดเจนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเหรียญย้อนหลังไปประมาณ 6-7 เดือนฮะ เหรียญ25 สตางค์ปีพศ 2530 วันนี้มี FC ส่งมาปอปาก็เก็บสะสมไว้อ่ะเนี่ยสภาพเหรียญเขาสวยฮะใช้คำว่าสวยเลยดีกว่าถึงแม้ว่าจะมีรอยผ่านติด ดำติดอะไรมาเล็กน้อยฮะแต่ว่าผิวเขาไม่ได้กัดกร่อนท่านผู้ชมฮะเนี่ยมีอยู่3เหรียญปอปาขอเหรียญละ70 บาท70 บาทฮะเพราะสภาพเขาดีอยู่อ่ะดูก่อนเนาะไอ้ติดดำๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะคือเขาเอาออกได้นะไม่ใช่สนิมนะฮะปอปาก็พยายามสำรวจแล้วถ้าเป็นสนิมปอปาก็ไม่น่า จะพลาดสายตาปอปาได้มีอยู่3เหรียญฮะเหรียญละ70 บาทอ่ะ ตรงเนี้ยสภาพเหรียญสวยเลยเนาะก็สวยเลยผ่านการใช้งานแต่สวยฮะปัจจุบันเดี๋ยวจะหาดูยากแล้วแหละเพราะอยู่ในระบบท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะเหรียญละ80 บาทขยับกันมาอีกนิดหนึ่งตามความ ผิวพรรณของเหรียญอันนี้80มีอยู่2เหรียญ70มีอยู่3เหรียญอ่ะโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะต่อมาฮะเนาะนี่คือเหรียญ50 สตางค์หายากอันดับที่2ฮะปีพ.ศ. 2534ท่านผู้ชมฮะโอเคฮะ หมองฮะไม่ใช่สนิมมีกันอยู่3เหรียญฮะเหรียญละ80 บาท80 บาทฮะอันนี้เหรียญหมองนะฮะไม่ใช่เหรียญติดสนิม ไม่ใช่สนิมดำหรือว่าสนิมเขียวโอเคนะนี่สามารถใช้ ชุบน้ำเช็ดผ้าหมาดก็น่าจะสวยเลยแหละท่านผู้ชมอ่ะเหรียญละ ยังไงดีเอ่ยฮะ ติดอันดับที่2ปอปาก็ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่นะฮะ อ่ะสภาพนี้ปอปาขอ80 บาทนะฮะขอสักครั้งเพราะปอปานานแล้วปอปาลดราคาไปแบบกระหน่ำเลยฮะเหรียญเนี้ยนะลืมโลกไปเลยอ่ะสภาพนี้ปอปาขอ80 บาทผิวเขาสวยท่านผู้ชมแต่2เหรียญนี้ท่านผู้ชมเอาเรามีกันอยู่4เหรียญนะสำหรับเหรียญ50 สตางค์ราคา80 บาทปี34ตรงเนี้ยท่านผู้ชมสวยมากฮะใช้ได้เลยแหละอ่ะตรงนี้ปอปาขอ90 บาทมีอยู่2เหรียญนะ มีอยู่2เหรียญก่อนหน้าโน้นย้อนหลังไปประมาณสัก6 เดือนนะปอปาขายออกเหรียญละ100กว่าหลายคนคงจำได้ เนาะแต่มาปัจจุบันวันนี้ราคาได้ถอยหลังลงอ่ะปอปาก็ ขอขายตามสภาพผิวของเหรียญก่อนเนาะโอเคนะฮะประมาณนั้นใครดูแล้วจำราคาไม่ได้ให้ไลน์ไปพูดคุยกับน้องแอดมินถามราคาน้องแอดมินใหม่เนาะต่อมาท่านผู้ชมก็เป็นเหรียญ5 บาท เรือหงส์ปีพ.ศ. 2530 เหรียญละ 15 บาทเท่านั้นเองอ่ะเรามีกันอยู่ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาเนาะสำหรับเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2530 เหรียญละ15 บาทต่อมาฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 วาระไม่ซ้ำฮะเหรียญละ18 บาทเรามีกันอยู่2ชุด8 วาระไม่ซ้ำมีอยู่2ชุดอ่ะใครอยากได้ต่อมาก็เป็นเหรียญของพระราชินีฮะเนาะก็มีกันอยู่ประมาณสักร่วมๆ10 เหรียญเห็นจะได้ฮะใน EP นี้เหรียญละ20 บาทอ่ะใครอยากได้ แล้วก็มี2พระองค์อยู่เหรียญหนึ่ง อ่ะใครอยากได้ก็ลองไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินนะฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะ อ่ะ นี่คือเหรียญ20 บาท ที่ระลึกนิกเกิล เหรียญขนาดใหญ่ฮะเรามีกันอยู่ประมาณสัก10เหรียญเห็นจะได้นะท่านผู้ชมนะฮะเราขายกันในราคาเหรียญละ40 บาทฮะไม่มีตลับพอตลับเข้ามาไม่ได้ท่านผู้ชมฮะช่วงติดน้ำท่วมมาไม่ได้ประมาณนั้นถ้ามีตลับก็45ถ้าปะปาจำไม่ผิดหรือยังไงประมาณนี้แหละแต่ปะปาก็เคยเกริ่นมาตลอดเวลาว่ามีตลับหรือไม่มีตลับก็จะอยู่ราคาที่เราเคยคุยกันไว้เนาะมีกันอยู่สัก10กว่าเหรียญฮะสำหรับเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกโอเคเนาะเหรียญละ40 บาทใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วล่ะวันนี้ไม่เป็นไรวันหน้าค่อยว่ากันใหม่ประมาณนี้ฮะ ต่อมาก็มี2พระองค์อยู่ประมาณ4เหรียญท่านผู้ชมฮะ2พระองค์2พระองค์นี้เท่าไหร่50หรือว่าเท่าไหร่อยู่ในตลับเนี่ย เดี๋ยวถามราคาน้องเขานิดนึงฮะ45หรือ50ครับ45ท่านผู้ชมน้องบอกว่า45นะ ใช่ไหมอ๋อนี่ลดแล้วใช่ไหมปกติเราขายใช้คำว่าปกติก่อนก็คือน่าจะโดน50อยู่ในตลับฮะไม่เป็นไรตอนนี้น้องเขาบอก45ก็45มีอยู่4เหรียญท่านผู้ชมโอเคนะ2พระองค์ ท่านผู้ชมฮะมารายการท้ายๆแล้วแหละเนาะจบจาก เหรียญ20 บาทที่ระลึกนิกเกิลต่อมาท่านผู้ชมฮะ1 2 3 4มีกันอยู่1ชุดสำหรับเหรียญท่านผู้ชมมาโทษทีนะฮะเป็นลูกสุนัขที่ปะปาให้การดูแลไว้กับเขานะปะปารับสุนัขจรจัดมา บังเอิญเขามาสนิทชิดเชื้อก็ออกลูกออกเต้าข้ามรายการไปเฉยๆเลยเนาะเอาบุญท่านผู้ชมฮะ เนาะประมาณนั้น มีกันอยู่1ชุด2ชุดแล้วก็3ชุดนะสำหรับเหรียญตระกูลครุฑ5 บาทท่านผู้ชมฮะ พอจะเข้าใจแล้วเนาะวันนี้ปอปาขอ220 บาท ใครอยากได้220 บาทถ้าต้องการครุฑ รุ่นนี้เป็นเหรียญก็รู้สึกจะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 เหรียญนะพูดถึงเหลืออยู่ตอนนี้นะฮะแต่ปอปาไม่ได้โชว์โอเคเนาะ ตระกูลครุฑมีกันอยู่ประมาณสัก4ชุดฮะ คลิปนี้ EP นี้ปอปาขอ220 บาท โอเคเนาะ EP หน้าราคาก็กลับไปที่ปอปาเคยตั้งมาตรฐานไว้ประมาณนั้นตามสภาพผิวของเหรียญวันนี้220 บาทมีกันอยู่4ชุดท่านผู้ชมฮะจบแล้วฮะสำหรับรายการที่ปะปานำมาเสนออย่างค้างอีกหนึ่งรายการฮะที่ปะปาเคยประกาศรับซื้อไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปต่อเนื่องฮะสำหรับเหรียญ5 บาทตาพระบรมรูปตาแผ่นดิน เรามีกันอยู่2เหรียญ เนาะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญร5ตาแผ่นดินแบบว่าไม่มีรอสอฮะไม่มีรอสอราคาจะถูกกว่าใครเพื่อนถ้าหากสภาพผิวเท่าเทียมกันเหรียญนี้ปอปาทำคลิปประกาศรับซื้อไปเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ปอปาน่าจะทำคลิปตามมาอีกฮะเพราะว่า หลายวันปอปาไม่ทำฮะเหรียญนี้ปกติธรรมดาเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ700 800 1,000 บาทปอปาก็ขายอยู่ประมาณ มีหลังใหม่บ้างก็ 1,000 สภาพที่สวยแต่วันนี้สภาพเขาไม่สวยท่านผู้ชมฮะสภาพนี่สวยแต่ว่าบังเอิญเจ้าของเดิมไม่รู้ไปทำยังไงฮะมีรอยบาดอยู่ตรงแก้ม สังเกตดูไหมฮะอ่ะถ้าไม่มีรอยบาทเนี่ยเหรียญนี้ก็จะโดนประมาณ800ถึง900 บาทอาจถึง 1,000 บาทดูสภาพผิวที่ท่านผู้ชมนะเขายังคมชัดสำหรับในรูปลักษณ์ของเหรียญแต่เขามาติดตรงว่ามีบากอ่ะปกติเอาตีสัก900นะ900หรือ 1,000 ดูนะท่านผู้ชมนะวันนี้ปอปาขอเหรียญละ เอา500 บาทท่านผู้ชมนะเห็นไหมท่านผู้ชมว่าแผลเป็นจุดจุดเดียวเนี่ยแม้กระทั่งปอปาก็ไม่กล้าตีราคาสูงไปกว่านี้เอาปอปาขอ500 บาทแบบไม่มีรอสอนะแต่สภาพเขาโดนรอยบาดมาอ่ะจากง่ายๆเลย900 บาท 1,000 บาทเหลืออยู่500 บาทเอาใครอยากได้มีอยู่เหรียญเดียวแบบไม่มีรอสอนะฮะอ่ะสวยมากท่านผู้ชมดูสภาพผิวก็นะฮะไม่มีรอยลบเลือนเลยเนาะเครื่องด้านหลังเนี่ยโอเคนะฮะ อ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบ ตราแผ่นดินแบบมีรอสอ นะก็ผิวพรรณก็ประมาณนี้นะมีรอยนิดนึงพูดถึงว่ารอยใหญ่ๆอยู่ตรงแก้มของท่านเช่นเดียวกัน นี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบรส121ฮะท่านผู้ชมฮะดูให้ดีนะฮะคล้ายๆ120แต่120เลข0เขาจะชัดเจนกว่านี้เท่าที่ปะปาศึกษามาแรกๆเลยปะปาก็กังวลเหมือนกันเอ๊ยยังไงกันแน่ดูไปดูมาฮะไปตรวจสอบแล้วก็อ่ะตีเป็น121ไปเลยใครได้ไปก็เป็น20ก็ฟุกไปนะแล้วสภาพเขาด้านหลังไม่สวยท่านผู้ชมฮะถ้าสวยๆราคาเขาจะสูงกว่าแบบไม่มีรอสอนะฮะ นะแต่วันนี้ ราคาสูงกว่าเล็กน้อยตามสภาพผิวท่านผู้ชมนะ ขอโทษท่านผู้ชมนะเพราะว่าน้องๆเขาหยอกกันท่านผู้ชมฮะปอปาไม่ตัดคลิปนะฮะถือว่าเป็นลูกสุนัขเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้แบบมีรส121สภาพผิวด้านหลังมีร่องรอยลบเลือนนะมีร่องรอยลบเลือนแล้วก็มีแผลเป็น ปกติเหรียญเนี่ยสภาพถ้าจะเป็นสภาพด้านหลังแบบนี้นะฮะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 ถ้าสภาพแบบนี้นะวันนี้สภาพเขาไม่ได้ถึงจะมีรอสอก็ตามโอเคฮะปอปาขายให้เหรียญนี้ เหรียญละ800 บาทท่านผู้ชมนะเหรียญละ800 บาทถ้ายังไงก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอานะท่านผู้ชมนะแบบเพราะว่าเหรียญนี้เป็นมีรอสอเนาะแต่ละรอสอนั้นราคาก็ไม่เท่ากันเดี๋ยวไงเดี๋ยวผ่านจากคลิปนี้เดี๋ยวป้าปาจะเอาแบบมีรอสอเท่าที่ป้าปามีอยู่มาทำคลิปแล้วก็ประกาศรับซื้อใหม่เนาะในสภาพผ่านการใช้งานนะฮะ ปอปายังคงย้ำปอปารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะจบแล้วนะฮะสำหรับเหรียญสุดท้ายและการสุดท้ายก็คือเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอแล้วก็มีรอสอเนาะยังไงค่อยว่ากันใหม่ท่านผู้ชมฮะ ใครที่รับเหรียญไปแล้วมีแผลเป็น นะแผลมีตำหนิอะไรเนี่ยถ้าท่านดูแล้วท่านตกลงราคาแล้วนะฮะเหรียญถึงมือท่าน ก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะว่าท่านรับสภาพได้เห็นไหมฮะถ้าท่านรับสภาพได้เนาะเนี่ย1จุดของเหรียญนี้2จุดเหรียญนี้ให้ท่านดูสภาพก่อนนะฮะว่าสภาพของเราคือแผลเป็นมีรอยลบเลือนสำหรับแบบมีรส121แล้วก็เหรียญนี้มีแผลเป็นรอยบากที่แก้มโอเคเนาะเหรียญนี้500เหรียญนี้ เอาป.ปลาขอ700เท่านั้นแหละนะเพราะว่าสภาพผิวเขาค่อนข้างจาก8ป.ปลาขอ7ฮะนะ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่นะโอเคเนาะยังไงคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่122ในวันที่10ในวันที่5เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 ก็ถึงเวลาอำลาพาจากแฟนๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ สุขสวัสดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ป.ปลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ